เรามาจับจุดเรื่องนี้กันให้ชัดๆอีกทีหนึ่งว่า เราควรเห็นอะไร หนึ่งเราเห็นนายกคนหนึ่งที่มีสมองเท่าควายตัวหนึ่งละ ในการเจรจากับต่างชาติ แม่งไม่รู้จักหาเหวอะไรเลยโปรโตคอลโปรโตคอลการจะคุยกับผู้นำต่างชาติผิดขั้นผิดตอนผิดรูปผิดการไปหมด หนึ่งแพทองธารเป็นนายก คนที่แพทองธารต้องเจรจาคือนายกกัมพูชาไม่ใช่พ่อมันไอ้นั่นคือเวอร์ชั่นสทรเหมือนพ่อของมึงในเวอร์ชั่นกัมพูชานั่นแหละ นี่ไม่ใช่ระบบที่ถูกต้อง เข้าใจเลยว่ามึงโตมากับพ่อมึงซึ่งไม่เคยมีกฎกติกาหาเหวใดๆให้มันเข้านอกออกในให้ถูกขั้นตอนก็เลยติดสันดานมา แต่บัดนี้เธอเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถ้าเธอจะเจรจาเธอต้องเจรจากับนายกไม่ใช่พ่อนายกไม่ใช่ลุงของมึง นั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเพราะมึงโตมาในครอบครัวที่สั่งสอนกันมาแบบนี้สืบสันดานกันมาแบบนี้จนไม่รู้ว่าระหว่างประเทศมันมีกฎมีเกณฑ์มีขั้นมีตอน นี่ไม่ได้ต่างอะไรเลยกับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค แทนที่จะเจรจากับแพทองธารซึ่งเป็นนายกก็เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า คงไม่ได้ไปคุยกับหมาตัวไหนหรอกก็คุยกับเจ้าของบ้านนั่นแหละ คนอย่างพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอดีตผู้พิพากษา ไม่รู้เหรอ ว่าโดยความควรโดยความถูกต้องโดยความสง่างาม คุณ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง คุณต้องเจรจากับแพทองธารซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองคุณซึ่งเป็นรัฐมนตรีต้องเจรจากับแพทองธารซึ่งเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ไปเจรจากับพ่อมันซึ่งไม่มีตำแหน่งอะไรเลยและยังมีความคลางแคลงอยู่ว่าแม่งติดคุกครบหรือยัง ทำไมคนที่เป็นถึงอดีตผู้พิพากษาศาลมันจึงผิดช่องผิดทางได้มากขนาดนี้และอีลูกหาบกองเชียร์ เอฟ ซี แม่งก็ยังแบกเหมือนแบกโลงเวียนรอบเมรุไม่ยอมตั้งไม่ยอมเผาอยู่อย่างนั้นแหละ พอใครตั้งคำถามก็อุ้ยมาอธิบายสารพัดมึงไม่ต้องอธิบาย อี เอฟ ซี มึงให้เขาอธิบายเขา กูกลืนสำลักน้ำลายเลยเขาไม่ได้เป็นคนใบ้เขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้มีเขาควายอยู่ข้างขมับเขาคือพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคการศึกษาดีชาติตระกูลดีฐานะดีความรู้ดีดีกว่าพวกมึงที่แสลนมาอธิบายอีกเยอะเลย ทำไมอ่ะ อุ้มเขาอย่างกับเด็กพิการ ให้เขาพูดสิพวกเธอไม่อยากฟังเหรอว่าเขาทำอย่างนี้ทำไม ทำไมเขาต้องเจรจากับไอ้นักโทษที่ไม่รู้ว่าติดคุกครบหรือยัง ทำไมเขาทำได้ มันคือวิธีการเจรจาที่ถูกต้องแล้วเหรอมันคือช่องทางที่ถูกแล้วเหรอมันคือสิ่งที่ประเทศนี้ควรจะต้องยอมรับอย่างนั้นเหรอ แล้วไง สุดท้ายก็ร่วมรัฐบาลต่อ พอคนถามว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะโอ้ยอธิบายกันใหญ่เลยว่ากฎหมายพลังงานเขายังไม่เสร็จ มึงฟังณเดชน์เลยเดี๋ยวกูหาณเดชน์แป๊บ พัฒนเดชอาสาสรรพกิจ ใครเป็นด้อมพีรพันธ์ที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ ฟัง แล้วไม่ต้องมาอธิบายกับฉันฉันอยากฟังพีรพันธ์คนเดียวไม่ได้อยากฟังพวกเธอ เขามีปากเขาพูดได้ไม่ว่าเขาจะอมดอกพิกุลทองอยู่กี่ดอกให้มันร่วงออกมาให้หมด ชาตินี้เขาชื่อพีรพันธ์เขาไม่ใช่เป็นพระเตมี จะบำเพ็ญขันติบารมีเป็นใบ้ไม่พูดไม่ใช่ จะให้กูรออีกสิบชาติเมื่อมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะกูถึงจะได้ฟังเทศจากพีรพันธ์ในฐานะพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเหรอ รอไม่ได้หรอกตั้งสิบชาติกูไม่รู้จะเกิดเป็นตัวอะไรชาติหน้า ชาตินี้ก็ปากหมาขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ฟังพัฒนเดชอาสาสรรพกิจณเดชน์บอกปกติเวลาที่ผมจะโพสต์อะไรผมไม่ค่อยคิดมากและผมรู้ตัว และมีสติสัมปชัญญะทุกครั้งที่จะโพสต์ แต่คราวนี้บอกตรงๆว่าผมคิดมาหลายวันมากทีเดียว เพราะไม่อยากให้ใครมากล่าวหาว่าผมเป็นคนทำให้เกิดความแตกแยก และทุกคนทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็ล้วนแต่กอดคอกันมาก่อนทั้งนั้น สำหรับผมแล้วการเมืองไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดสำหรับผม เรื่องครอบครัวของผมเรื่องปัญหาปากท้องของตัวเองต่างหากเป็นเรื่องสำคัญที่สุดอันดับแรก แต่กระนั้นก็ดีปัญหาของประเทศและสังคมในบางเรื่องก็ทำให้ผมอดนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ เรื่องต่อไปนี้ใครไม่เห็นด้วย จะลบผมออกจากความเป็นเพื่อนก็ไม่ว่าอะไร ผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆแต่ผมมีข้อสงสัยเกิดขึ้นในใจอย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าผมเข้าใจการเมืองพอสมควรในระดับหนึ่ง ผมจึงอยากจะบอกว่าคำถามต่อไปนี้ผมเรียนถามพีรพันธ์โดยตรง ทำไมณเดชน์ต้องพูดประโยคนี้เพราะเขาขี้เกียจคุยกับอีพวกสแลนเสนอหน้าเป็นโฆษกส่วนตัวพีรพันธ์เหรอ เขายังไม่ได้ฝึกพูดแล้วมึงเอากบไปตบปากเขาไหมเขาจะได้พูดเป็น เขาอยู่จนแก่วันนี้แล้วพูดมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วกับคนอื่นก็พูดได้กับทักษิณก็พูดได้กับแฟนคลับกับคนที่เชียร์เขากับคนที่ตั้งคำถามเขาทำไมเขาไม่พูดณเดชน์จึงบอกว่าคำถามต่อไปนี้ผมเรียนถามคุณพีรพันธ์โดยตรง คำแปลก็คือคนอื่นไม่ต้องมาเสือกตอบแทน นี่คือความหมายนะจ๊ะ จะได้ไม่งงณเดชน์ถามอย่างนี้ครับ หนึ่ง กฎหมายพลังงานที่บอกว่าจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้มากมายนั้นจะร่างเสร็จเมื่อไหร่ กำหนดวันเวลาหรือประมาณการได้ไหมครับ สอง การจะเอากฎหมายพลังงานที่ว่ายื่นเข้าเสนอต่อสภาเพื่อนำออกมาบังคับใช้นั้น จะเสนอก่อนพรบงบประมาณพรบกาสิโนไหมครับ เพราะถ้าเข้าหลังจากพรบสองฉบับดังกล่าว อำนาจการต่อรองของรวมไทยสร้างชาติก็จะไม่เหลือละ สาม เชื่อได้ยังไง ว่าพอเอากฎหมายพลังงานฉบับที่คุณพีรพันธ์ร่างเสนอต่อสภาแล้ว พรรคร่วมรัฐบาลจะเห็นด้วย เพราะลำพังเสียงรวมไทยสร้างชาติมีอยู่ไม่กี่คนน่ะ ไม่พอจะผ่านกฎหมายหรอก และจากข่าวของฝ่ายคุณพีรพันธ์เองที่บอกว่าในทุนย้ายไปสนับสนุนพรรคอื่นแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจะมั่นใจได้ยังไงว่าพรรคอื่นที่ว่าเขาจะมาโหวตกฎหมายฉบับนี้ให้พีรพันธ์ ไอ้ที่มีข่าวว่าพีรพันธ์ไปยื่นข้อเสนอว่าให้นายกลาออกนั้นเป็นเรื่องจริงไหมบอกมาหน่อยสิ ถ้าจริงแล้วนายกว่าไง จะออกไหมจะออกเมื่อไหร่ คุณพัฒนเดชบอกผมตั้งคำถามมาทั้งหมดนี้ด้วยความห่วงใยต่อพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างจริงใจและจริงจัง อย่าลืมว่ามาถึงวันนี้ ฝ่ายพรรคเพื่อไทยต่างดาหน้ากันออกมาบอกแล้วว่าไม่มีเงื่อนไขหรือข้อเสนอใดที่บอกว่านายกต้องลาออก อ้าว และไอ้ที่คนในพรรครวมไทยสร้างชาติมาบอกว่าวันนั้นประชุมพรรคว่ามีเงื่อนไขแบบนี้แล้วให้หัวหน้าพรรคไปเจรจา ตกลงใครจริงใครโกหกอะ ความปลิ้นปล้อนอยู่ที่ตรงไหนอะ นี่ไงผมถึงบอกท่านผู้ชมว่าถ้ามติพรรครวมไทยสร้างชาติออกมาแบบนั้นจริงๆมอบหมายพีรพันธ์ไปเจรจาทำไมพีรพันธ์ไม่เจรจากับแพทองธารซึ่งเป็นนายกซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทำไมต้องไปเจรจากับไอ้พ่อที่ยังไม่รู้ว่าต้องกลับไปติดคุกหรือไม่ เรายอมให้เขาคุยกันใต้โต๊ะแบบนี้แล้วเหรอ ถ้าพวกคุณยอมให้พีรพันธ์คุยกับทักษิณได้คุณก็ไม่ควรจะรู้สึกอะไรกับการที่อุ๊งอิ๊งคุยกับฮุนเซนและคุยอย่างโง่โง่ด้วย ถ้าคุณยอมรับพีรพันธ์คุยกับทักษิณได้คุณไม่ต้องออกมาชุมนุมเลย ถือว่าอุ๊งอิ๊งคุยกับพ่อฮุนมาเน็ตก็เหมือนกัน เราไม่ต้องคุยกันบนโต๊ะเราคุยกันใต้โต๊ะเราคุยกันลับๆเราคุยกับผู้มีอำนาจที่ไม่ได้อยู่ในระบบได้เรายอมรับกติกาแบบนี้แล้วเหรอ นี่ไงคือความไม่ชอบมาพากล มันไม่ใช่วิสัยที่คนที่แฟนคลับพยายามจะนิยามว่าเป็นคนดีคนดีควรจะทำมันไม่สง่างามมันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ระบบที่โปร่งใส ถูกไม่ถูก ฉันพูดผิดตรงไหนพูดมาเถียงมา ฉันจะได้ใช้เวลาในการอธิบายเพิ่ม พร้อมมาก ด่าหน้ากันเข้ามาเลย ขยันเหลือเกินแหละ ไม่ว่าใครจะโพสต์ในเฟซไหนที่ไหนก็จะต้องมีอีพวกนางแบกนายแบกแห่ไปตอบแทนพีรพันธ์พีรพันธ์ก็เป็นใบ้เหรอถามจริงๆเขาพูดไม่ได้เหรอ เขาควรอยู่กระทรวงพมนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะเขาจะดูดูแลกลุ่มเปราะบาง ผู้พิการทุพพลภาพเขาจะได้เข้าใจ ถ้าเขาเป็นใบ้จริงๆอ่ะ แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นใบ้พวกเธอเคยคิดบ้างไหมว่าเขาไม่พูดกับเธอเพราะอะไรเขาไม่เห็นหัวกระบาลเธอพวกเธอไม่ได้สำคัญเขาคุยกับทักษิณดีกว่าคุยกับพวกเธอเยอะ นั่นไงคือสิ่งที่เขาเดินข้ามหัวพวกเธอไป พวกเธอก็ยังแบกเขาต่อไปเชิญค่ะเป็นวัวเทียมเกวียนเป็นควายเทียมเกวียนกันต่อไปค่ะเชิญค่ะ ค่าไฟลดมาเท่าไหร่ล่ะคะ สองปีที่ผ่านมาสองปีแล้วนะ คุณว่าพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีพลังงานมากี่เดือน ฮะ กฎหมายถึงไหนอะกฎหมายที่พวกเธอแห่แหนแตนแต้มาบอกว่าเอาเขาออกมาตอนนี้กฎหมายก็ตกไปสิคะกฎหมายถึงไหนตอบฉันก่อน เขียนจบยัง เสนอยัง ต่อรองบ้างยัง และอีนายกมันหนุนไหมกฎหมายฉบับเนี้ย ฝันกันยังกันนอนฝันเปียกอย่าลืมทำความสะอาดผ้าปูที่นอนด้วยละมึง นะ ตายแล้ว ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ใช้ไม่ได้เช่นกัน ถามจริง วันนี้มีใครฝากความหวังกับพรรคประชาธิปัตย์ ไอ้ที่เขาไม่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์กันเพราะมันไม่ได้มีราคาอะไรเหลืออยู่เลย แปลกใจอะไรไหม ที่เฉลิมชัยศรีอ่อนกับเดชอิศขาวทองจะร่วมรัฐบาลต่อกูไม่เห็นแปลกใจเลย แต่พีรพันธ์นี่กูมีสิทธิ์แปลกใจไหมเพราะกูคาดหวังเขาเยอะราคาเขาดี ราคาแห่งความดีเขาเป็น ดี เอ็น เอ ลุงตู่เขาเป็นอดีตผู้พิพากษาเขาตรงไปตรงมาเขารักความถูกต้อง คนก็ถึงพูดรวมไทยสร้างชาติกันไม่ใช่ว่าแหมเขาเข้าข้างประชาธิปัตย์เลยไม่พูดถึงมันมันไม่ได้มีราคาพอที่พูดถึงจบไหม เออ เข้าใจเปล่า ยังไม่เข้าใจตอบมาอีกกูพร้อมตอบ เออ